เปิดความในใจ ท็อป LazyLoxy ถึงเบียร์ อยากให้ทำสิ่งนี้บ้าง บทคลั่งรักทั้งคู่จริงๆ ระหว่างแรปเปอร์หนุ่มสุดฮอต ท็อป LazyLoxy และนักร้องสาวสายแซ่บ เบียร์ เดอะวอยซ์ ที่หลังจากทั้งคู่เปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านโลกออนไลน์ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็ทำแฟนคลับหนุ่มสาวทั้งประเทศอกหักและยินดีกันทั้งน้ำตา เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสาวเบียร์เป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์แนวแซ่บเซ็กซี่ โพสต์ภาพนุ่งบิกินี่โชว์วิวอยู่บ่อยครั้ง หนุ่มท็อปก็เข้าใจในความชอบของหวานใจ แต่ล่าสุดหนุ่มท็อปได้เปิดใจผ่านรายการยังไงไหนเล่า มีบางช่วงบางตอนเผยว่าเป็นห่วงบ้าง แต่ก็ใส่มาก็ไม่เป็นไร อยากให้แต่งตัวน่ารักๆบ้าง ก็จะแนะนำถ้าแบบนี้ว่าเซ็กซี่แล้วต้องเท่ด้วย ต้องแมทกันอะไรงี้ แบบตัวเนี่ยไม่เข้ากันเลยนะ เปลี่ยนกางเกงสิ ผมชอบสายมินิมอล เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเข้ากับเขาดี เวลาเขาใส่เสื้อยืดโอ้โหน่ารักจัง โดนใจและเคยชมเขาด้วย